สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อ่า พี่หยีก็อยู่ที่ จอยแอนคอยสาขากระบี่นะคะ อ่า มารับปุ๋ยให้ลูกค้า หนึ่งร้อยยี่สิบกระสอบนะคะ ทองล้นสีส้มนะคะ สาวกทองล้นนะคะ เชิญฟังทางนี้เลยค่ะ โปรโมชั่นเดิมของเรานะคะ ยังมีจนถึงสิ้นเดือน คนไหนที่สนใจนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ผสมกับเคมีของเรานะคะ ทองล้น ตัวนี้นะคะ การันตี อ่า พี่หยีใช้เอง สาม ปีนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็จะใช้ซ้ำๆนะคะ อ่า วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ พี่ชูกลิ่นนะคะ วันนั้นนะคะ สั่งไป ยี่สิบสอง กระสอบนะคะ ไปใส่ปาล์มน้ำมัน ส่วนวันนี้นะคะ มาสั่งเพิ่มอีก หนึ่งร้อย กระสอบนะคะ เป็นวันที่ว้าวมากๆนะคะ กระสอบละ ยี่สิบห้า กิโลนะคะ สี่ร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ ทองล้นสีส้ม สิ้นเดือนนะคะ จะปรับราคาเป็นกระสอบละ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ คนไหนที่สนใจนะคะ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะ อ่า เชิญสั่งได้ก่อนสิ้นเดือนธันวานะคะ ส่วนคนไหนที่เป็นสมาชิกนะคะ ซื้อสามตันแรกรับไปเลย หนึ่งพัน บาทนะคะ อ่า สำหรับสมาชิกนะคะ ซื้อไปเรื่อยๆนะคะ ปุ๋ยนี่เราจ่ายจ่ายน้อยมากนะคะ จ่ายเป็นเงินสดน้อยมากนะคะ เพราะว่าเราจะมีในระบบนะคะสำหรับคนที่เป็นสมาชิกนะคะ อ่า วันนี้นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบกระสอบ ของพี่นะคะ ลูกค้านะคะ ของพี่ชูกลิ่นนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อยู่ข้างโรงลมพี่หยีเองนะคะ มาสั่ง หนึ่งร้อย กระสอบนะคะ แล้วก็จะมีออเดอร์ของลูกค้าเรื่อยๆ แต่วันนี้นะคะ บรรทุกได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กระสอบนะคะ สนใจก็รีบสั่งเลยนะคะ ก่อนสิ้นเดือนนะคะ จะปรับราคาใหม่แล้วนะคะ